กล้วยหอมยังไม่ได้ตัด
เอาเนี่ย
เอา เอากล้วย
เอาต้นกล้วย ต้นกล้วยไปให้เป็ด
สุกอีกแล้วจ้าอีกหนึ่งเครือ สุกทุกวัน จะไปดูกล้วยหอม กลับมาจากทำงานก็เข้าป่ากล้วย นี่ทุเรียน
มันเป็นทางที่
อืมว่าจะเป็น
แก่แล้ว
อืม อืม ข้างหน้านู่นนะ นี่กล้วยหอม พี่นึกสองหวีไอ้ติ๊ก มีกี่หวีนะ แต่สักก็จะเอากล้วยน้ำว้าหวีนึง บอกเอาสองหวีก็กินไม่หมดเดี๋ยวไปให้เขา เปิดแล้วนะทุกคน โอ้โหยังโจ๊ก ไม่ต้องตัดต้นออกก็ต้อง
ไม่ตัดเขาจะเอาไว้เลี้ยงหน่อ
เอ็งก็เอาค้ำไว้ออกก่อนสิ ชึบชึบชึบ สวยมาก หอมทองจ้า
กินวาง วางนี่ก็พูดเดียววาง ตัดไปต้องฝนตก
สวย
ตั้งไปตรงไหนวะ
เมื่อกี้หวีนะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าสี่ห้า
โอ้ยาก ข้าว หกลวงแล้ว สวัสดียามเย็นจ้า อากาศร้อนร้อนจริงๆ สวัสดีจ้า พี่น้องเดี๋ยวยายจะลาบเนื้อให้ตากิน มีเฟื่องพากินมาแล้วจ้า สับเนื้อหน่อยจ้ะ โอนจ้ะ มะนาว น้ำโจกเลย มะนาว อันนี้เราลาบนะทุกคน ลาบดิบจ้า แต่ยายเอา ไอ้นี่ไปตับเอาไป สะดุ้งไฟหน่อยจ้ะ น้ำปลา ชูรส ข้าวคั่ว ลองรสแบบนี้ ตน มันเป็นปอกเลย สวัสดีจ้ายายเฟื่องมาแล้วจ้า อันนี้ยายเฟื่องจะลาบ เนื้อ
มืดเกินไป
กินจ้ะ
เนื้อดิบและตับ
นี่เราใส่เครื่องแล้วนะจ๊ะ แล้วก็โคลนโคลโคเลโคล คุเลก่อนนะจ๊ะ โคนจ๋า ยายใส่พริก ไม่มาก พอสมควร
ว้าว นี่ ทำเสร็จแล้วเราก็จะซิม
อ่ะลองชิมดิ
เห็นนะ
อ่ะ อ่ะ กล้องก็ดูด้วยดิ อืมอ่ะ
อืม แซ่บ
<laughs> แซ่บหลายเด้อ อ้าวเราก็ใส่ หอมผักชีจ้า แล้วเราก็โขลกคุเลไป
เป็นไรไม่รู้ชอบกินเนื้อดิบ
โคตรเง่าสักหลาดเป็นเป่าไง อร่อยไง
ใช่
เดี๋ยวยายลองชิมดิ เลิศเลิศเลิศ
แล้วก็เสิร์ฟทั้งกระมังอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อน จบก่อน
แฟบ กระหล่ำปีเอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ อืมเสียงตุ๊กแก เดี๋ยวเฟืองเขาก็จะไปจัดจานนะทุกคน นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงของเรา มาจ้ะ
อ้าว
จัดจาน
โอ้อะไรเนี่ย
ฮะ นี่นะคะ เราไม่หั่นหอมค่ะ
<laughs> มาถ่าย
นี่
ตะกล้องถ่ายตะกล้อง นี่จ้า นี่จ้า
เป็นไงล่ะหัวหอมไม่หั่นด้วยนะคะท่านผู้ชม
เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไปถ่ายในนู้นให้ย่าด้วย
ไม่ นี่นะคะ ไปรอชมตอนกินได้เลยค่ะ